พร้อมไหมครับทุกคน อ่ะพี่เมย์เริ่มที่พี่เมย์แล้วกันนะขออนุญาต
ค่ะ
พี่เมย์ขาหยิบจับบทประพันธ์ที่รักเรื่องหนึ่งของตัวเองมาในครั้งนี้เลย Wedding Planner
ค่ะ
เป็นยังไงฮะสำหรับเรื่องบทประพันธ์เรื่องนี้พี่เมย์
ก็จากจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะว่าเมย์อะอยากจะหานิยายที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความรักเป็น romantic comedy อยากจะให้ทำอะไรที่มันเบาๆสบายๆเพราะที่ผ่านมามี My Why ก็ทำซีรีส์ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมีปมมีความดราม่ามีความมีมีอะไรที่ซับซ้อนในตัวละครใช่ไหมคะแล้วรอบเนี้ยเราอยากจะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขที่แบบสบายๆดูแล้วไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารับรองว่าเนื้อหาตื่นเต้นแล้วก็ครบรสแน่นอนค่ะ
มันนอกจากรับบทนักเขียนแล้ว อีกส่วนหนึ่งคือรับบทผู้กำกับร่วมด้วยทำให้เราตัดสินใจเป็นผู้กำกับร่วมพี่เมย์เรื่องนี้
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในกองซีรีส์ตลอดใช่ไหมคะแล้วเราก็อยู่มาตลอดหลายเรื่องมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นตัวละครในรูปแบบของเราเราก็เลยตอนที่ตัดสินใจคุยกับพี่เนว่าอันเนี้ยเรื่องเนี้ยก็คือขอเป็นกำกับร่วมเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้มีอำนาจในการตัดสินใจในการแบบเอ่อ acting นักแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากเห็นนะคะก็เลยนำมาสู่การเป็นผู้กำกับร่วมรอบนี้ค่ะ
แต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นซีรีส์ที่เบาๆง่ายๆแต่ดูจากแคล่าที่เล่าบนเวทีมันดูเหมือนไม่ง่ายเลยนะตั้งแต่ตอน casting นักแสดงแล้ว
ก็ต้องรอติดตามค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องเนี้ยครบรสแน่นอนแบบมีหลายอย่างที่อยากให้ทุกคนได้ดู
เออ
เพราะว่าเราพลาดไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะเรามีเจ็ดตอนบวกหนึ่งตอนพิเศษ เพราะฉะนั้นเนื้อหาแต่ละตอนเนี่ยจะมีความรวดเร็วค่ะใช่
งั้นขออนุญาตไปทางคุณตุ๊กตานิดนึงเห็นความพิเศษอะไรในเรื่องนี้จากการทำงานกับมีไมวายมาหลายๆเรื่องพอมาเป็นเรื่องนี้เห็นความพิเศษอะไรของมันและคาดหวังกับกระแสขนาดไหนครับ
ค่ะ โห แหมมันมีหลายเซอร์ไพรส์อยู่ในนี้เลยนะ
คำถามใหญ่คำถามใหญ่
ใช่ใช่ต้องบอกก่อนว่าแบบจริงๆไม่อยาก spoil เยอะ แต่ว่า แต่ว่า Me Mind Y ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง
อ่าฮะ
ต้องต้องบอกอย่างนี้แล้วก็โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ต้องต้องขอให้ติดตามเลย เพราะว่าเหมือนที่คุณเมย์บอกเรื่องนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจนะคะ แม้ว่าจะเป็น comedy แต่ว่าเป็น comedy ที่ต้องต้องมีสอดแทรกอยู่ในทุกๆ อี พี ต้องลองติดตามจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวซีรีส์นะคะ ความไม่เคยผิดหวังของบ้าน Be My Why ก็คือตัวนักแสดงด้วย ฝากน้องๆคู่ใหม่ทั้งสองคน ฝากผู้ชมนะคะ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็แฟนๆ Be My Why พบกันนะคะ ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ห้าทุ่มนะ ฝากทั้งตัวซีรีส์แล้วก็ฝากทั้งตัวนักแสดงด้วยนะคะ
ไปยังคุณป๊อปปี้ด้วยเลยครับถ้ายังคำถามประมาณประมาณเดียวกัน
มันมาขนาดนี้แล้วครับ จริงๆวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติด้วยรู้สึกเหมือนได้มางานแต่งงาน <laughs> ก่อนนั้นจริงๆกับไอซีกับ Me Mind Y จริงๆก็เหมือนแบบคบกันเนาะเป็นแฟนกันหมั้นกันอะไรเงี้ยวันนี้มันแบบยกระดับความพิเศษเข้าไปอีกมาแต่งงานกันอะไรเงี้ยครับผมก็ถือเป็นเกียรติมากที่ ไอ ซี อี Me Mind Y แล้วก็ partner ทุกคนเนี่ยได้ได้มาจัดโปรเจกต์เรื่องนี้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเหมือนที่บอกเลยเราเราไม่เคยผิดหวังกับผลงานของบ้าน Me Mind Y ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกระแสการตอบรับกระแสนิยมต่างๆอะไรเงี้ยครับผมซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพของสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดไป เรื่องนี้เราเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอ่อสามารถถ่ายทอดความประทับใจ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับบน iQIYI ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนอกจากดูสดทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วนะครับผมก็สามารถดู uncut version ได้ทาง iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะครับฝากการแต่งงานของพวกเราในครั้งนี้ด้วยครับผม
ที่สีชมพูมาเลยนะวันนี้
ใช่วันนี้ทางเจ้าภาพเขานัดมาแล้วครับผม
ใช่ค่ะ
เอามาทางน้องนักแสดงสองคนบ้างครับซันนี่กับปลาเป็นไงบ้างฮะกับผลงานเรื่องนี้
ครับ ก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเหมือนกับพวกเราทุกคนก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าผลงานของพี่เมย์แล้วก็มีไมวายนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง ก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะรู้สึกกดดัน เพราะว่าเราได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วที่แบบเป็นส่วนหนึ่งของความฝันนะครับ ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Wedding Plan ครับ
ตั๊กเป็นไงเรารู้สึก energy ร้อนในกองเขานินทากันเยอะมาก
เรียกว่าเราแบบเรียก energy แบบว่าในกองจะได้แบบมีบรรยากาศที่สนุกมากกว่าครับใช่แต่ว่าพอแบบได้มาเล่นเรื่องนี้จริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมเลยที่แบบว่าได้มาถ่ายทำได้มาแบบเล่นจริงๆจังๆครั้งแรกครับก็แบบตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็แบบในช่วงแรกก็อาจจะแบบกดดันเล็กน้อยในกองครับอาจจะแบบยังไม่เผยตัวตนว่าเราซน อะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าพี่ๆในกองก็แบบว่าเป็นกันเองครับแบบว่าทุกคนคอยแบบ support เราเราก็แบบตั้งใจทำงานแล้วก็แบบว่า สุดท้ายแล้วมันก็จากความกดดันนะครับมันก็เลยการกลายเป็นแบบความสบายตัวทำให้เราแบบสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
มันเป็น romantic comedy เนอะเป็นไงให้กับการที่เล่นทั้งโรแมนติกแล้วก็ทั้ง comedy ไปพร้อมๆกัน
ครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ายากเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีจังหวะมีความตลกอะไรที่ลักษณะเฉพาะครับต้องติดตามว่าจะตลกแค่ไหน
เหมือนกันครับเรื่องเรื่องจังหวะอาจจะเป็นแบบสิ่งที่ยากที่สุดในการถ่ายทำเลยก็ได้ครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น comedy เราผมรู้สึกว่า comedy มันอาจจะฟังดูง่ายแต่ว่าถ้าทำถ่ายทำจริงๆรู้สึกว่าถ้าจังหวะมันผิดหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบอาจจะทำให้คนดูแบบสื่อไม่ถึงคนดูว่าเราจะแบบ comedy ตรงนี้คนดูจะแบบ comedy ไปกับเราไหมอะไรก็เลยรู้สึกว่าจังหวะนี้แหละครับสำคัญที่สุด
พี่เมย์ฝากอีกทีครับสำหรับเรื่องนี้
ค่ะก็สำหรับ Wedding Plan The Series นะคะแผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าวค่ะก็พวกเรานักแสดงพวกเราทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกๆคนนะคะเต็มที่เราก็ตั้งใจมากจริงๆแล้วเราก็ได้ partner ดีๆอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ iQIYI มาร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็อยากจะฝากแฟนคลับทุกๆคนค่ะก็ซีรีส์เรื่องนี้ on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะเวลา ห้า ทุ่มค่ะแล้วสามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะขอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอ้ย